สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับผมกับรายการ Top Barber ครับผม
ใช่ครับผมซึ่งคราวนี้พิเศษนิดนึง
เนาะ ใช่ครับผม
พี่ตือขอแจมด้วย
นะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับโต้
ตอนนี้เราอยู่กันที่อุดรธานีนะครับผมกับร้านที่อยู่ด้านหลังของเราเลยครับนี่เลยครับผมร้านบุญมีบาร์เบอร์นั่นเองนะครับผม
เหมือนชื่อป้ายเหมือนชื่อร้านบะหมี่นิดนึงแต่ว่าก็เป็นร้านบาร์เบอร์นะครับ
ร้านบะหมี่ ใช่ครับผม
เอาเข้าจริงๆ เรามาถึงอุดรเลยเนี่ยต้องบอกว่าบุญมีบาร์เบอร์เนี่ย เป็นตัวแบบ top ๆของอุดรเลย
ใช่ครับผม
แล้วทุกคนเขาก็เป็นคนที่เก่งมากด้วย
ใช่ครับผม
ได้แชมป์มา
ใช่ครับเห็นบอกว่าได้แชมป์ด้วยเนี่ย
ใช่วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ช่างตู่บุญมีเลย
ใช่ครับผม
ว่าประวัติเขาเป็นมาของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วเขาจะมีอะไรเจ๋งๆมาโชว์ให้เราดู
ใช่ครับ
โตพร้อมไหมครับ
พร้อมครับผมโอเค
โตพาพี่ไปเลยพาไปครับ
จะไปกันเลยครับผมเอามาเลย
BarberBrain สนับสนุนบาร์เบอร์ไทย ไบมี่ ดอร์โก เอลแองเจิล
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของช่างโชว์แล้วนะครับผม และตอนนี้เราก็อยู่กับช่างตู่นะครับผม ซึ่งวันนี้ช่างตู่จะมี ส่งอะไรมานำเสนอ ครับผม
ต้องคุยกับเขาเลยดีกว่า
คุยกับ
ตู่ครับวันนี้โชว์อะไรดีครับ
ดีครับ วันนี้เป็น Open Size Baby Mullet ครับ
อ๋อ
Open Side Baby Mullet
ใช่ครับพี่
โอ้โหเอาละไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน
ไม่เคยได้ยินครั้งแรกเหมือนกันผมตกใจเหมือนกันตอนได้ยิน
<laughs> โอเคทำไมถึงเลือกทรงนี้ให้กับนายแบบครับ
อ๋อในแบบต้องการจะเลี้ยงเนื้อผมรากไซด้านหลังครับ
อ่า
อ๋อโอเค
แล้วก็ด้านข้างผมก็จะ fade เป็นประมาณ mid fade ครับ
โอเคเป็น mid fade นะครับ
drop ใช่ครับ drop ด้านหน้านิดนึงครับ
โอเคเป็น
อ่า
mid fade ข้างหลังเป็นรากไทร
อ่าแล้วหลักๆคือจุดเด่นของทรงนี้คือตรงไหนครับ
จะเป็นช่วง fade แล้วก็การเซตด้านบนครับ
อ๋อโอเคครับผมงั้นเริ่มได้เลยครับ
ครับผม
โอเคก็คือขั้นแรกก็คือต้องทำการแบ่งผมใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นเก็บเนื้อผมด้านบนไว้
อ่า
ผมอย่างนี้ตัดยากไหม
ยากอยู่พี่
เพราะผมเส้นใหญ่ป่ะหรือว่ายังไง
เพราะผมเส้นใหญ่ใช่ครับ
อ๋อโอเคอย่างนี้เทคนิคการแบ่งยังไงเอ่ย ไล่ยังไงในส่วนของช่างตู่
ผมจะแบ่งส่วนผมด้านบนแล้วก็ด้านหลัง
อย่างนี้แบ่งเป็นตัว V ป่ะหรือว่าเป็นตัว U แบบมงกุฎเหมือนเดิม
เป็นตัวยูพี่
ตัว U เหมือนเดิม
อ่าเป็นตัวยูแบบมงกุฎ
ใช่ครับ
ตัวเปิดทรงนี่ก็คือเลโอของเรานั่นเอง
ใช่แล้ว
โอเคครับ
ที่ทุกคน
ครับ
ผม
ได้รู้จักกัน
หลักๆแล้วทรงเนี้ยใช้เวลาตัดประมาณกี่นาทีครับ
ประมาณ30 ถึง 40 นาทีครับพี่
อืมอันนี้ก็คือ standard เลยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
อย่างนี้ทำอะไรก่อนก็คือกันขอบเลยเหรอ
ใช่ครับ
ก็คือขึ้นทรงแล้วกันขอบเก็บเลย
ใช่ครับว่ามันจะง่ายสะดวกต่อการทำงานครับ
อืม
ทำเสร็จทีละข้างนะฮะหรือว่า อ๋อเมื่อกี้ก็ขึ้นทรงทั้งสองด้านแล้ว
ใช่ครับสองด้านเลยครับ
ก็คือจะเคลียร์งานด้านล่างให้จบก่อน
ใช่ครับ
โอเคไอ้ part หลังหูในการกันขอบตรงนี้นี่หลังหูนี่ยากสุดป่ะหรือส่วนไหนยากสุด
จะเป็นช่วงหลังใบหูที่ยากสุด
อืม เพราะในการฝึกนี้ต้องฝึกยังไงถึงจะทำได้
ต้องซ้อมตวัดมือครับซ้อมโค้งเรื่อยๆ
อ๋อหลักๆก็คือการตวัดมือ
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่ก็ใช้ข้อมือเฉย
ใช่ครับ แต่ดีที่แบตเตอรี่ตัวนี้ มันเว้าช่วงฟันให้
อืม
โอ้โห
เอา
ของเขาดีจริงๆโอ้โห
ใช่ครับ
อ๋อดีจริงครับผม
<laughs> ตรงมาอย่างนี้
<laughs> เป็น Barber Stella นะครับผมรุ่นกันขอบตัวใหม่ของเรานั่นเองนะครับ
โอ้โห ตรงมาสวานเลยนะครับ
อ่า ชงมาแบบนี้ก็ขายเลยครับผม
แล้วเราจะตียังไงให้มันเท่ากันสองฝั่ง มีเทคนิคการกะยังไงบ้าง
เทคนิคคือผมจะกะระหว่างช่วงคิวพี่
โอเค
ใช่ครับ
อืม
ก็คือใช้คิวเป็นตัว guideline
ใช่ครับ
ก็เลย
ต่อมาผมจะ สร้างเกณฑ์ช่วง skin ครับ
เทคนิคนี้ผมไม่เคยเห็นเลยอะ
เพราะว่าผมจะ drop ด้านหน้าแล้วก็ช่วงด้านหลังครับ
อ๋อ ทำอย่างนี้แล้วมันจะ ได้ผลลัพธ์ยังไงบ้างอะ
เป็นเงาช่วงเงาด้านหน้าและหลังพี่ ช่วงตรงกลางก็จะขาว
ผมไม่เคยเห็นเทคนิคนี้ ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นใช้ BlackBeast 2นะครับเอาไว้สำหรับพวกทำเงานิดนึง โอเค
ครับผม
ไปผมก็ จะไล่เป็นเบอร์0ปรับ step 4นะครับ ปรับ half
เทคนิคในการเลือกใช้ฟันนี่ช่างตู่มีเทคนิคการคำนวณและการใช้ยังไงบ้าง
หมายถึงว่าฟันตัดของแบตเตอรี่ยน
ไม่ตัวเนี้ยเอาโทษที่การปรับฟัน
อ๋อ
เทคนิคยังไงบ้าง
ผมจะปรับ half ก่อนค่อยมาปิด
สลับไปเรื่อยๆ
อ๋อเริ่มจาก
ใช่ครับ
half ก่อนใช่ไหมครับแล้วก็ไล่ไปเลย
ใช่ครับ แล้วก็ปิดฟันเก็บทีหลังนะครับ
ทำไมถึงเลือกใช้ฟันตัวเนี้ย
เพราะว่าผมจะไล่ขึ้นครับจะเป็นการไล่ขึ้น ไปเชื่อมกับกรอบทรงด้านบนครับ
อืม ตอนนี้ช่างตู่อยู่ในถึงขั้นตอนไหนแล้วครับ
เป็นขั้นตอนการเก็บกรอบทรงครับพี่เก็บให้เกินใช่ครับ
เป็นการขั้นตอนการเก็บกรอบทรง
เสน่ห์ของการตัดมันเหล็กนะครับมันจะเป็นรอยต่อระหว่างขออนุญาตนะครับตรงนี้ที่เราไล่เฟดกับตรงนี้คือมันมีความหนา
ใช่ครับ กับช่วงด้านหลังใช่ครับ
ใช่ไหมตรงนี้เรามีการ ประเมินยังไงว่ามันต้องหนามากหนาน้อยยังไงครับ
ของผมจะให้ระหว่างช่วงกลืนจะอยู่ช่วงหลังใบหูพี่
ครับ
จะไม่เลยเกินมามากครับ
อืม
ในช่วงนี้เป็นช่วงกลืน
หลังใบหือและหลังใบหู
ใช่ครับหลังใบหู
แล้วทำยังไงมันไม่เป็นก้อนเหรอเวลาเราแบบเราถ่ายอะไรเงี้ย จะลบก้อนยังไงหรือว่ามันได้แล้ว
ค่อยมาเก็บช่วงนี้ที่หลังครับ
โอเค
โดยการเฉียงหวี
ใช้วิธีการเฉียงหวีเอา
ใช่ครับ
ก็ค่อย balance ไปเรื่อยๆ
ใช่ครับให้ไล่จากสั้นมายาวครับ
โอเค
ก็จะกลืนกันพอดี
อ๋อโอเค นี่เป็นเทคนิคส่วนตัวของช่างตู่นะครับ
ใช่ครับ แล้วก็เวลาทำงาน fade ผมจะพยายามยืนทำงานที่จุดเดียวครับ
เพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะว่าเรื่องแสงเลยพี่เวลาแสงเข้ามากระทบ งานจะได้เหมือนกันทั้งหัวครับ
ใช้กรรไกรฟันปลาจะเลือกยังไงอะครับ
นี้ผมจะ
มันจะเข้มไปเหรอ
ใช่ครับผมจะเก็บช่วงสีที่เข้มไปครับ
ใช่ไหม
เป็นการลดเนื้อผมครับพี่
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตรงนี้มันเข้มไปมันต้องตรงนี้ออกนะ
เราดูสีครับ ว่าช่วงนี้อาจจะเกิดจากหลุม
อ่า
ใช่ครับช่วงหลุมส่วนมากจะมีกันทุกคนครับช่วงหลังใบหู
อืม ตัวนี้เข้มก็เลยต้องเอาออก
เป็นหลุมลึก ใช่ครับ
อย่างนี้มันคือประสบการณ์ป่ะหรือว่ามันดูยังไงคนทั่วไปจะมองยังไง
คนทั่วไปก็อาจจะเช็คเรื่องสีพี่
อืม
ว่าสีมัน balance กันไหม
ต้องเข้าใจเรื่องสีก่อน
ใช่ครับงาน fade
นั่นคือสาเหตุว่าทำไมเราต้องยืนตรงนี้ที่มันเป็นแสงที่แสงเดิม
ต้องเข้าใจเรื่องสี ใช่ครับ ใช่ครับ
คนเราเอาเข้าจริงถ้าร้านทั่วไปเอ้ยไล่เสร็จประมาณนี้เสร็จละ แต่นี่คือลง
<laughs>
detail ในการมาดูแลเรื่องสีอีกรอบหนึ่งเนี่ย ก็คือใช้ฟันปลาจิ้มเข้าไปเลย
ใช่ครับ
ก็คือจะเชื่อมตรงนี้
ใช่ครับ
แล้วก็มาชื่อมาดูเรื่องของ สีอีกรอบ
ใช่ครับ ต่อไปก็
ด้านบนละ
จะทำงานช่วงด้านบนครับ
โอเค
ผมจะ ซอยช่วงทุยด้านหลังก่อนครับด้านหลังผมจะซอยให้รูปแบบสี่เหลี่ยมครับ
สี่เหลี่ยม
เพื่อจะเล่นช่วงด้านหลังเป็นท้ายทอยซิ่งนิดนึงครับ
ไทอยซิ่งนิดนึงสี่เหลี่ยมจะซิ่ง
ใช่ครับ
มันข้างหลังมันจะสามารถเป็นอะไรได้บ้างสี่เหลี่ยมละหนึ่ง
สี่เหลี่ยมวงกลมได้พี่
สี่เหลี่ยมวงกลมสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมก็ได้ครับใช่
ก็ได้โอเคแต่เคสนี้อยากจะได้ความซิ่ง
ใช่ครับ
ก็เลยเป็นสี่เหลี่ยม
ใช่ครับ
เราจะแบ่งเป็นกี่ section
ประมาณ5 section เลย
5 section
ใช่ครับ
โอเค อันนี้หนึ่งคือกำหนดช่อ guideline ก่อน
ใช่ครับ
ก็ดึง90เลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมเรียกว่าดึง90ป่ะ
ใช่พี่ดึงออกมา90ครับ มาก็จะมาเชื่อมด้านข้างครับ ในส่วนของด้านบนผมก็จะไกด์จากด้านหลังครับ
อันนี้ใช้เพื่ออะไรครับ
โมเพราะว่าข้อดี
พอบอกได้ไหม
นี้ผมจะใช้ใส่มูสเป่าแห้งเค้กก่อนครับ
ไอเนี่ยมันจะเป็นทั่ว
อ๋อเอาไว้เช็คโดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็จะมาไดขึ้นทรงอีกรอบครับ
อ่าโอเคครับผม อันนี้คือทำอะไรอยู่ครับ
นี้กำลังลดเนื้อผมผิดแล้ว
อ่ารถเนี่ยผม
ให้ปลายมันฟุ้งนิดนึงครับ
อันนี้คือขั้นตอนใกล้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พอถึงขั้นตอนนี้เราต้องโฟกัสจุดไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
เช็คดูครับเช็คปลายผมว่าเป็นก้อนไหมครับ
สนับสนุนรายการโดยปัตเตเลียนเลโอ
ครับผมแล้วเราก็อยู่กับช่างตู่นะครับวันนี้เราจะมาคุยกับช่างตู่หน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับดีครับดีครับ
ดีครับ
อยากให้แนะนำตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับผม
ได้ครับผมชื่อช่างตู่นะครับเป็นช่างตัดผมแล้วก็เจ้าของร้านบุญมีบาร์เบอร์นะครับที่จังหวัดอุดรธานีครับผม
อืมเป็นคนที่นี่เลยเลยป่ะ
อืม
เป็นคนหนองบัวลำพูพี่แต่มาเรียนหนังสือที่อุดรตั้งแต่เด็กแล้วครับ
หนองบัว อื
ใช่ครับ
มตอนนี้นี่เปิดร้านมากี่ปีแล้ว
เปิดร้านมาปีนี้ปีที่5แล้วครับ
โอ้โอเคก่อนหน้านี้ทำอะไรมาบ้างครับตู่
ตอนหน้านี้ก็ เรียนจบปวส ก็
ก็จบที่อุดร
ใช่ครับเรียนที่ช่างกลครับ
อ่าก็คือมาเป็นช่างตัดผมเลยหรือว่าทำอะไรมาก่อนไหมครับ
อ๋อไม่เลยครับเรียนจบก็มาเป็นช่างตัดผมเลยครับ
แล้วก็ยกพวกตีมาก่อน
ใช่ครับ
<laughs> โอ้ยก็โหดกัน
แล้วก็ชอบความคมของกรรไกร
ใช่ครับ
<laughs> เราเล่นเราเล่น แล้วทำไมอยู่ๆถึงแบบมาเริ่มต้นชอบอาชีพช่างตัดผมอะครับ
ตอนแรกก็ไม่ได้ชอบอะไรครับคุณแม่แนะนำให้ไปเรียนอยากให้มีอาชีพติดตัวไว้ครับ
ครับ อืม
เพราะว่าหนังสือก็ไม่ค่อยจะเรียนเท่าไหร่
อ่า
ไม่เรียนอ่านหนังสือไม่เรียนแล้วไงต่อเราไปเรียนที่ไหน
<laughs> ไปเรียนที่ชวนผิดครับ
อ๋อดีไหม
ชวนผิดอุดรก็ดีครับผม
แล้วแบบตอนแรกแบบแม่ว่าก็โอเคตามแม่เลยเหรอหรือมีดื้อไหม
ก็ตามแม่เลยครับผมก็เชื่อฟังแม่ตลอดครับ
อืม โอ้โห นึกว่าจะไปเวได้ละ
ลุกอาจจะดู ดุดันนะฮะแต่ว่าเป็นคนที่เชื่อฟังพ่อแม่นะฮะอ่าโอเค
ใช่ครับ แรกๆก็ไม่ได้ชอบพี่เรียนไปเรียนมาคือ
อืม
เราได้เลือกที่จะทำแล้วครับก็ต้องทำให้ดีที่สุดครับ
อ่า
อืม
ครับ
ส่วนเดือนแล้วไงต่อไปเป็นช่างที่อื่นหรือว่ามาเป็นเปิดร้านเลย
ก็ กลับไปเปิดร้านที่บ้านครับที่หนองบัวลำพู
กิจการรุ่งเรืองเลย
เงียบกิ๊บอีก
<laughs>
<laughs> ทำไมเกิดอะไรขึ้น
เราเป็นช่างใหม่ด้วยครับ
ครับ
ตัดทำงานไม่ค่อยตอบโจทย์ลูกค้าเท่าไหร่ครับ
อืมปัญหาตอนนั้นคืออะไร
อืม
การเรียนรู้พี่สื่อต่างๆนี้ไม่ค่อยมีสอนเท่าไหร่ในยุคนั้นครับยากมากเลยครับ
อืม อืมเอาแล้วทำไมอยู่ๆมาเขามาอุดรมาเปิดร้านอุดรนะ
อ๋อพอดี ผมรู้สึก
ได้เมียที่นี่เอาไม่ใช่
ผูกพันกับอุดรครับเพราะว่าเรียนหนังสืออยู่นี่แล้วก็มีเพื่อนมีพี่อยู่นี่เยอะครับแล้วก็มาได้แฟนที่อุดรด้วยครับ
<laughs> อ๋อโอเค
อ๋อ
ก็เลยเลือกที่มาตั้ง อยู่นี่ครับ
นานแค่ไหนครับกว่าจะมาตั้งหลักอยู่ที่นี่ครับ
ก็ประมาณปีหนึ่งพี่ปีหนึ่ง แต่ก่อนผมเข้ามาอุดรก็ยังไม่เข้าในเมืองก็เปิดที่ชานเมืองก่อน
อืม อืม
อืม
ก็ประมาณปีหนึ่งแล้วก็พอมีลูกค้าตามไปตัดข้างนอกเยอะก็เลยตัดสินใจ ย้ายเข้ามาเปิดในเมือง
เพราะอะไรอ่ะทำไมเขาถึงต้องตามเราไปเขาเคยวิเคราะห์ตัวเองบ้างว่าแบบเฮ้ย
เพราะการโปรโมทของเรามั้งครับ
อ่าฮะอ่าอ่า
<laughs> ตอนนั้นยัง
<laughs> เขาเห็นในสื่อในอะไรเขาก็อยากไปลองไปตัดนะครับ
อ๋อตอนนั้นก็ทำสื่อโซเชียลควบคู่ไปด้วยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับผม
และร้านบุญมีเนี่ยมีชื่อมายังไงครับบอกได้ไหมครับ
ชื่อเหมือนปลายบะหมี่ร้านบะหมี่
ชื่อ เออใช่แบบไม่เข้ากับ
<laughs> ชื่อดูแก่มากใช่ไหมครับ
ไม่เข้ากับสไตล์พี่เลยจริงๆนะ
คือตอนแรกก็นั่งคิดกันกับแฟนสองคนครับอยากได้ชื่อร้านเป็นไทยๆเขียนง่ายๆ
ครับ อืม
อ่านง่ายๆนี่ครับ
อืม
ก็เลยได้ชื่อบุญมีนี้มาครับ
อ๋อ
แล้วบวกกับที่ปู่ทวดแกชื่อบุญมีพอดีครับ
อ๋อชื่อซ้อนกับปู่ทวด
อ๋อก็เลยคล้องจองพอดี
ใช่ครับ
บุญมีเหมือนกัน
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วเป็นไงบ้างครับผมหลังจากที่ได้ย้ายมาอยู่เนี่ยมีลูกค้าเนี่ยมาเยอะไหมครับ
ก็2 ปีแรกก็ไม่เท่าไหร่พี่แต่ก็พออยู่ได้ได้เรื่อยๆครับ
ช่วงพีคพอบอกได้ไหมครับผมมาเท่าไหร่วันหนึ่งเนี่ยกี่หัว
วันหนึ่งก็ประมาณ30-40หัวเลยครับ
โอ้โห
เยอะมาก
เยอะมากครับพี่
ใช่ครับ
เยอะมาก
ก็คือมาร้านที่เนี่ยก็คือเริ่มต้นด้วยตัวคนเดียวเลยป่ะครับ
เริ่มต้นกับแฟนครับแล้วก็กับเพื่อนอีกคนนึงครับ
อืมมาช่วยกันตัดอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับ3 คนครับตอนนั้น
อ๋อ ก็คือลูกค้าที่นี่ส่วนใหญ่เป็นแบบไหนครับเป็นนักเรียนเป็นวัยทำงานหรือว่าอะไรครับ
ใช่ครับ เป็น ถ้าสาขานี้จะเป็นกลุ่มผู้ใหญ่ครับไปทำงานนี่ครับ
อ๋ออ๋อมีสองสาขาเหรอครับ
จะเยอะ ใช่สามครับพี่
โอ้มีสามสาขาด้วย
ใช่ครับ
มีที่ไหนบ้างเลย
มีเส้นพรหมกายครับทางไปสนามบินแล้วก็หน้าตลาดโพสีครับ
อืมแล้วก็สาขานี้
ใช่ครับ
โอ
ก็
้
สาขาหนึ่ง
อืมเห็นบอกว่าไปแข่งเนี่ยไปแข่งมาแล้วกี่รายการครับช่วยบอกได้ไหม
ไปแข่ง ประมาณสามสนามได้ครับ
แล้วเป็นไงบ้างครับผม
เป็นไงบ้างผลตอบรับ
ก็โอเคพี่เป็นการวัดผลตัวเองไปด้วยครับไปหาแรงบันดาลใจด้วยครับเติมไฟให้ตัวเอง
อืม
ก็คือแข่งที่ไหนมาบ้างปีอะไรบ้าง
จำไม่ได้เลยพี่นานมากแล้ว
อ๋อ แล้วครั้งแรกแข่งครั้งแรกได้ที่อะไหร
<laughs> ครั้งแรกนี้ชมเชยครับ
โอเค
อ่า
รายการฟาสเฟด
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองก็ฟาสเฟดชมเชย
ครั้งที่สาม
ครั้งที่สามนี้เป็น vintage oldschool ครับ
วันเดียวโก
สายพาร์ทใช่ครับ
อ๋อไม่ได้ถ้วยมาอยู่ข้างหลังนู่นเลย
ใช่ครับใช่แชมป์
winner เลยได้แชมป์เลยแล้วทีนี้การแต่งร้านนี่เห็นมีความเป็น
ใช่ครับ
ลูกครึ่งมีนี่ด้วยมี surf ด้วยแล้วก็มีความเป็นอะไรอะ street นิดนึงมีเป็นความเป็น garage นิดนึง
ใช่ครับทั้งสตรีท
ชอบคาราบาวด้วยเหมือนกัน
อันนี้ก็คือแบบแต่งแบบชอบอันไหนก็หยิบมาแต่งเลยป่ะครับ
ใช่พี่
เอาเลย
คือมีอะไรก็เอาเข้ามาหมดในร้าน
ง่ายๆเลย
อ่า
ให้
โอเค
ร้านดูแบบสไตล์อบอุ่นนิดนึงครับ
อ่า
ก็อยู่เป็นแบบเพื่อนแหละ
เหมือนใช่ครับ
แล้วตอนนี้ร้านให้บริการอะไรบ้าง
ก็จะมีตัดมีสระเซ็ตโกนหนวดครับ แล้วก็จะมีงานจะมีเป็นงานดัดด้วยครับ
อืม
ดัดแบบไหนบ้างลูกค้าที่นี่
ส่วนมากจะเป็นดัด volume ลอนเล็กแล้วก็เป็นดัดฟอยล์ครับ
ได้หมดทุกอย่าง
ใช่ครับ
ซึ่งในทีมงานก็สามารถรับรองรับได้หมดทั้ง 3สาขาเลยไหม
ใช่ครับ ทำแค่สาขาหนึ่งครับนาเคมีใช่ครับ
อ๋อสาขาหนึ่งนะฮะดังนั้นชาวอุดรครับถ้าตัดผมพร้อมทำดัดผมด้วย ไม่ต้องบินไปเกาหลีนะฮะ
โอ้บินมาดีนี่
รอแบบ ทันที่นี่ได้เลยชาวอุดรสบายมากนะร้านบุญมีนะ
อ่า ใช่ครับผม
BarberBrain Partner คืออะไร คือการนำสินค้าของ BarberBrain ไปวางจำหน่ายโดยไม่ต้องสต็อกสินค้า และไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับได้โปรโมทร้านผ่านทุกช่องทางของ BarberBrain มีกิจกรรมให้เข้าร่วมตลอดทั้งปี ไม่ว่าจะเป็น Barber Cup Workshop และงาน festival ที่รวมตัวช่างบาร์เบอร์ และซาลอนที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย หากใครสนใจสามารถ add ไลน์ของ BarberBrain ได้เลย
สนับสนุนรายการโดยไบมี่ดอร์โก
ปัตเตอร์เลียนหรือกรรไกรครับ
แบตเตอเลี่ยนครับ
fade สูงหรือ fade ต่ำครับ
fade สูงครับ
ผมเปียกหรือผมแห้งครับ
ผมเปียกครับ
ตัดตามใจลูกค้าหรือแนะนำครับ
ตามใจลูกค้าครับ
ทำสีผมหรือดัดผมครับ
ดัดผมครับ
โกนเกลี้ยงหรือเคราเซอร์ครับผม
โกนเกลี้ยงครับ
ทรงวินเทจหรือทันสมัยครับ
วินเทจครับ
ลูกค้าเด็กหรือลูกค้าผู้ใหญ่ครับ
ผู้ใหญ่ครับ
งานเร็วแต่เป๊ะหรือว่างานช้าแต่ละเอียดครับ
ช้าแต่ละเอียดครับ
เป็นคนตัดเงียบๆหรือว่าพูดคุยเพลินๆไปด้วยครับ
ตัดเงียบๆครับ
สนับสนุนรายการโดย BarberBrain
และแน่นอนครับผม BarberBrain ของเราก็ไม่ได้มามือเปล่าอีกเช่นเคยเรามีของเล็กๆน้อยๆมามอบให้กับช่างตู่ด้วยนะครับรบกวนพี่ตื้อหน่อยนะครับผม
โอเค นี่คืออะไรได้ครับ
นี่เลยครับผมเป็นผลิตภัณฑ์
ครับผม
setting ของ BarberBrain นั่นเองนะครับผมมามอบให้นะครับ
ว้าวเยอะมาก เมื่อกี้เห็นปีสีชมพูด้วย
ใช่ครับ
อันนี้เอาไปอีกครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ใช่ครับผม
มีเยอะมากครับของ BarberBrain ครับโอเค ประมาณนี้ประมาณนี้โอเค
โอเคเราก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวให้ช่างตู่เนี่ยฝากร้านสักนิดหน่อยนะครับผมว่าร้านมีกี่สาขานะครับผมเปิดปิดกี่โมงแล้วก็สามารถติดตามได้ช่องทางไหนบ้างครับผม
ฝากร้านบุญมีนะครับบาร์เบอร์จังหวัดอุดรธานีด้วยครับมีทั้งหมด3สาขานะครับมีที่ถนนพลวิสัยแล้วก็ถนนพรหมประกายแล้วก็ถนนโพสีนะครับผม
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันครับ
ร้อนเพราะผมร้อนมากจริงๆครับช่วงนี้มากันเยอะๆครับ
นี่ครับผม
ประมาณนี้
และรายการของเรานะครับผมจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยค่ะขาดสปอนเซอร์ใจดีอย่าง BarberBrain ครับผมสนับสนุน
เย
Barber ใจครับ
้
ดอโก้ผลิตภัณฑ์ใบมีดคุณภาพจากเกาหลีครับ
ครับ
แอลเอ็นเจครับผมแตกต่างอย่างโดดเด่นครับผมและรายการของเรานะครับผม on ทุกวันเสาร์ที่2และ4ของทุกเดือนนะครับผมและครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนก็ฝากติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีคั
สวัสดีครับ
บ
รับ
บาร์เบอร์เบน
BarberBrain สนับสนุนบาร์เบอร์ไทย สนับสนุนรายการโดย BarberBrain ไบมี่ดอร์โก L Angel